สวัสดีค่ะ เมย์ QC CAR AUDIO ค่ะ หลังจากที่เมย์ได้ทำคลิปนะคะสำหรับ Mazda CX-8 ไปเมื่อจำไม่ได้แล้ววันไหนจะทำไปแล้วแล้วกันเนอะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกระแสตอบรับค่ะให้ที่ทุกคนให้กับ QC CAR AUDIO มีคำถามสอบถามกันเข้ามาเยอะแยะมากมาย ถ้าตอบช้าตอบเอ่อนานรอนานกันไปบ้างเนี่ยก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะ เมย์ก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายกับรถ CX-8 อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าคันนี้เรามาแบบ full system ขอบอกค่ะว่ารถคันนี้ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะ ออกจากศูนย์ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บมาถึงร้านทันที ในระบบ system ที่คล้ายๆกับคันที่แล้ว แต่ก็ยังมีความแตกต่างให้ได้พูดถึงกันอยู่ค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราลองไปดูงานติดตั้งนะคะ ซึ่งเมย์ถ่ายคลิปไว้ให้ชมกันอย่างครบถ้วนค่ะ หลังจากเราได้ดูคลิปขั้นตอนการรื้อรถนะคะ ได้ชมความเจ็บปวดว่ารถเราจะต้องถูกรื้อออกมาแล้วเนี่ย คราวนี้ค่ะ เมย์อยากพาทุกคนมาดูกันว่าพอเรารื้อรถเสร็จแล้วในแผงประตูมันมีอะไรบ้าง คำถามที่ทุกคนชอบถามกันเข้ามาว่าการ damp จำเป็นไหม ทำไมเราต้อง damp ประตูด้วย damp ประตูช่วยอะไร ทำไมอะไรยังไง blah blah นี่แหละค่ะคือคำตอบสำหรับรถ Mazda นะคะ แผงประตูของเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกเนื้อแข็ง แต่ทีนี้การ damp จะช่วยอะไร ช่วยตรงที่ว่าความหนักของตัวแผ่น damp จะทำให้ตัวพลาสติกเนื้อแข็งตัวเนี้ยไม่เกิดการสั่นสะเทือน ทำให้แผงประตูนิ่งขึ้น เวลาที่การเดินทางเสียงผ่านการสั่นนะคะของตัวลำโพง มันก็จะออกมาหาเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น และในส่วนของรถคันนี้เรามีการเสริมความแข็งแรงของตัว spacer นะคะ อัปเกรดเป็นตัว spacer อลูมิเนียมค่ะ เพื่อทำให้การยึดติดเนี่ยมันแน่นขึ้น หลายๆคนถามว่าแล้วไม้ล่ะมันไม่แข็งพอหรอ ไม้มันก็โอเคนะคะ แต่ว่าทีนี้ค่ะในส่วนของไม้ยังไงมันก็มีการเสื่อมสภาพตามเวลา ซึ่งเมย์ว่ามันก็คือการใช้งานที่เสื่อมสภาพไป แต่ในส่วนของอลูมิเนียมเนี่ยเขายังคงสภาพอย่างนั้นตลอดระยะเวลาอันยาวนานนะคะ infinity กันไปเลยทีเดียว ทีนี้ค่ะในงานของติดตั้งเนี่ยหลังจากที่เราเปิดประตูมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นรถทั่วๆไปเป็นรถแบรนด์ญี่ปุ่นหลายๆแบรนด์ละกันพอเราเปิดมามันจะเป็นแค่แผ่นพลาสติกเลยนึกถึงถุงพลาสติกไว้ค่ะมันคือแค่แผ่นอย่างนั้นแล้วเราก็แปะไว้ที่ประตูนะคะพอเราแกะออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นรูโหว่เต็มไปหมดเลยทำให้เสียงเนี่ยมันหลุดเล็ดลอดออกมาตามช่องต่างๆเหล่านั้นทำให้ประสิทธิภาพของลำโพงที่เราได้มันไม่เต็มที่นะคะดังนั้นแผ่น damp นี่แหละ มาช่วยทั้งในส่วนของปิดรูทำให้เกิดห้องเสียงแล้วก็ทำให้แผงประตูนิ่งขึ้นแน่นขึ้นนะคะสำหรับตัว vibration damping ค่ะ และนี่ค่ะคือภาพของตัวแผงประตูนะคะที่เราติดตั้งในส่วนของแผ่นแดมเรียบร้อยแล้วค่ะอ่าเห็นไหมคะเต็มพื้นที่ของประตูดังนั้นตรงนี้จะตอบคำถามที่ว่าแล้วในส่วนของน้ำฝนล่ะในส่วนของน้ำเข้ารถไหมบอกได้เลยค่ะว่าไม่เข้านะคะแต่งานดัมของแต่ละที่ก็จะมีเอกลักษณ์มีลักษณะรูปแบบที่แตกต่างกันเนาะอันนั้นขึ้นอยู่กับหน้างานติดตั้งค่ะในส่วนของระบบรถคันนี้ค่ะก็จะมีในส่วนของ แอมป์ พร้อม Processor ค่ะจะเป็น ADSP ของ Zapco นะคะตามด้วยคู่หน้าที่เป็นตัวรุ่นสุด สุด สุดของ Focal ค่ะก็คือรุ่น Focal W X P นะคะหนึ่งหกห้าและในส่วนของคู่หลังค่ะก็จะเป็นลายไม้ พี เอส หนึ่งหกห้า เอฟ และตามด้วยซับหลุมยางอะไหล่คันนี้ลูกค้าบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้มันเนียนให้มันเรียบให้มันสวยแต่ขอให้เสียงดีวันนี้เราเลือกใช้เป็นซับหลุมยางอะไหล่ของ อาร์ เอ ค่ะ ทีนี้เราลองมาดูชัดๆค่ะในส่วนของตัว Spacer Harmotech ค่ะที่เราติดตั้งอยู่ที่แผงประตูนะคะ ตรงนี้จะเป็น Spacer ตรงรุ่นเลยค่ะของ Mazda นะคะติดตั้งเข้าไปที่จุดเดิมของรถ และเราก็ยึดลำโพงเข้าไปเลยการยึดลำโพงบน Spacer จะให้ข้อดีตรงที่ว่าตัวลำโพงหน้าดอกเนี่ยมันมีความเท่ากันการขันน็อตให้เท่าๆกันในแต่ละส่วนมุมของลำโพงก็ ทำให้เสียงดีขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าลำโพงขยับได้เท่าๆกันค่ะ หลังจากผ่านไป เก้า ชั่วโมงเศษค่ะ เวลาแห่งการรอคอยก็มาถึงเวลาแห่งการส่งรถนะคะ หลายๆคนถามเมย์เข้ามาเยอะมาก ว่าทำไมคลิปของคุณเมย์ถ่ายตอนกลางคืนคะ นี่แหละค่ะคือคำตอบ มันคือเวลาแห่งการติดตั้งค่ะ ติดตั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นานถึง เก้า ชั่วโมงนะ แต่มันเสียเวลาที่ตัวนี้เลยค่ะ การปรับจูน ยิ่งโดยเฉพาะรถที่เป็นระบบของ processor เราต้องการการ calibrate สัญญาณนะคะ แล้วก็การวัดระยะที่มั่นคงนะคะ และแม่นยำ ทำให้เราต้องใช้เวลาทุ่มเทกับจุดตรงนี้ให้ได้เยอะที่สุด เพื่อทำให้การปรับจูนเหมาะสมกับอะคูสติกของรถคันนั้นๆ และเหมาะสมกับลำโพงคู่นั้นๆเท่านั้นค่ะ ใครที่กำลังสนใจการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ เมย์รอตอบไลน์ของทุกๆคนอยู่ค่ะ ถ้ายังไง QC Car Audio ขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ทุกคนได้ลองเข้ามาปรึกษาพูดคุยและลองมาติดตั้งกันดูค่ะ และจะติดใจนะคะ ขอบอกวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ